สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับวันนี้จะมาชวนคุยนะผ่านมุมมองบูรณาการในการมองโลกและการใช้ชีวิตนะครับบนหลักวิถีทางสายกลางอริยมรรคมีองค์8ประการคำสอนในพุทธศาสนานะครับ คือถ้าผมนะครับไปพูดคุยกับคนต่างศาสนานะอย่างเช่นศาสนาคริสต์นะครับอิสลามนะหรือว่าพราหมณ์ฮินดูนะหรือว่าซิกเนี่ย นะอันนี้ผมไม่แปลกใจนะว่าถ้าคนต่างศาสนาเนี่ยเขาจะมองเห็นนะคำสอนในศาสนาเขากับศาสนาพุทธเนี่ยนะครับแตกต่างกันก็ที่บอกนะครับก็มีศาสดานะมีผู้ที่เผยแผ่แตกต่างกันตั้งแต่ต้นแล้วนะเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ไม่แปลกนะถ้าความคิดเห็นอะไรที่แตกต่างกันหรือมีส่วนร่วมในเรื่องของการ ทำความดีละเว้นความชั่วแต่ว่าจุดสูงสุดนะของความดับทุกข์อาจจะเห็นไม่เหมือนกันแตกต่างกันซึ่งเป็นแก่นคำสอนของแต่ละศาสนาซึ่งต่างฝ่ายต่างก็เรียกว่าเชื่อหรือให้ความเคารพซึ่งกันและกันมันก็จบปัญหากันไปแต่ยังถือหลักว่า ให้ละเว้นความชั่วให้ทำความดีนะก็เรียกว่ามีเรื่องของสวรรค์นรกเหมือนกันนะในทุกศาสนาที่เป็นศาสนาของความดีนะ แต่คราวนี้เนี่ยปัญหานะที่ บางทีต้องบอกว่าคนในศาสนาเองอ่ะนะจะมองแล้วงงๆเอ๊ะทำไมเราศาสนาพุทธเหมือนกันทำไมเราถึงไม่มาช่วยกันส่งเสริมล่ะนะทำไมถึงมาถกเถียงมาโต้วาทีใช่ไหม จริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นอย่างนี้ครับมันเหมือนกับว่าถ้าเรามีโครงสร้างนะโครงสร้างบ้านนะที่เป็นเหล็กนะอยู่โครงสร้างหนึ่ง ถ้าโครงสร้างบ้านที่เป็นเหล็กถูกสร้างได้ถูกต้องนะแข็งแรงตามหลักวิศวกรรม ใช้เหล็กนะเหล็กฉากนะเหล็กกลมเหล็กอะไรก็แล้วแต่ทำทั้งส่วนของเสา คานหลังคาใช่ไหมผนังนะต่างๆเนี่ยแข็งแรงนะช่วยกันเสริมกันเนี่ยนะที่เรียกว่าชาวพุทธนะพุทธศาสนาเนี่ย นะมันก็สามารถทนทานต่อแรงลมนะพายุต่างๆถูกไหมนะที่ซัดเข้ามาฝนตก หิมะตกนะลูกเห็บตกแล้วแต่นะลมพายุพัดมันก็สามารถป้องกันนะภัยต่างๆแรงลมอะไรต่างๆเข้ามาปะทะ อย่างนั้นแหละคืออุดมคตินะที่พุทธเจ้านะตั้งศาสนาพุทธขึ้นมาที่มีพุทธบริษัทสี่ก็เปรียบเสมือนว่ามีทั้งเสาทั้งคานทั้ง กำแพงนะทั้งหลังคานะมีประตูอะไรพวกเนี้ยนะไว้ใช้ป้องกันนะเพื่อให้ตั้งมั่น แต่ในความเป็นจริงเนี่ยนะครับมันก็จะมีเขาเรียกว่า อะไรอ่ะเรียกว่าเป็นพุทธที่ ยังไม่รู้จริงอ่ะนะเรียกว่าพุทธอะไรเรียกว่าพุทธที่ ปฏิบัติไม่ตรงบ้างนะปฏิบัติผิดพลาดคลาดเคลื่อนไปบ้างนะพุทธประเภทที่แอบอ้างพุทธพจน์พุทธวจนะแต่ว่ามาแปลความตีความมาขยายความตามอัตโนมติตนเองและสุดท้ายไปบิดเบือนพุทธพจน์พุทธวจนะดั้งเดิม นะเป็นการกล่าวตู่พระพุทธเจ้านะหรือว่าไปการไปกล่าวนะครับ ใส่ความนะใส่ร้ายพระอริยสงฆ์สาวกเนี่ย เนื่องจากว่าตนเองปฏิบัติไม่ตรง นะปฏิบัติคลาดเคลื่อนไปแต่มันมีความหลง ความหลงเกิดจากกิเลสความหลงนี่แหละหลงว่าตัวเองเนี่ยรู้ธรรมะนะบรรลุธรรมแล้วนะเป็นโสดาบันอย่างเงี้ยเป็นต้นนะ หรือเป็นพระอรหันต์อะไรก็แล้วแต่นะตามแต่กิเลสมันจะนะหลอกล่อในความคิดนะซึ่งยังมี โมหะความหลงเนี่ยแฝงอยู่ ก็คือยังไม่ได้บรรลุธรรมเป็นพระอริยบุคคลอะไรทั้งสิ้นเนี่ยนะยังไม่ได้ดวงตาเห็นธรรมยังไม่ได้เป็นพระโสดาบันอะไรเลยนะก็กลายเป็นโสเดาไปพูดง่ายๆที่อ้างตนว่าบรรลุธรรมเป็นพระอริยบุคคลนะบางท่านเป็นพระอนาคามีเป็นพระอรหันต์เนี่ยนะแต่ว่าหลงไปนะจริงๆแล้วเนี่ยแม้แต่โสดาบันยังไม่เป็นเลยกลายเป็นโสเดา หรือว่าแม้โสเดาก็เดาไปนึกนึกคิดคิดเดาเอานำพุทธพจน์พุทธวจนะมาแปลความตีความตามความคิดความเห็นส่วนตัวนะเป็นอัตโนมติตัวเองและสุดท้ายก็หลงไปว่าตัวเองบรรลุธรรมเป็นขั้นนั้นขั้นนี้เป็นโสดาบันเป็นสกิทาคามีเป็นอนาคามีเป็นอรหันต์แต่จริงแล้วเป็นปุถุชนล้วนๆเลย 100% ยังไม่ปิดกำเนิดอบายนรกเปรตอสุรกายเดรัจฉาน และที่ซ้ำร้ายนะเนื่องจากว่าความหลงมันพาไปหัวกิเลสนี่มันเก่ง มันก็หลอกโสเดาเหล่านี้นะหลอก พระอริยบุคคลนะปลอมเหล่านี้นะว่าตัวเองรู้ของจริง ซึ่งบุคคลเหล่านี้เขาก็คิดว่าเขารู้จริงๆนะเนื่องจากว่าเนี่ยนะโมหะความหลงเนี่ยเขาก็เลยเผยแผ่สิ่งผิดๆเนี่ยออกไปนะในวงสังคมพุทธเนี่ยในวงกว้าง เมื่อเผยแผ่ออกไปถูกไหมก็กลายเป็นนะกล่าวตู่พระพุทธเจ้าเพราะว่านำพุทธพจน์พุทธวจนะนั้นนะมาแปลความมาตีความ มาขยายความตามอัตโนมติความคิดเห็นส่วนตัวแต่มันไม่ตรงกับพุทธพจน์พุทธวจนะดั้งเดิมซึ่งเป็นกฎสัจจะความจริงในอริยสัจธรรมซึ่งมีหนึ่งเดียว พระอริยบุคคลตั้งแต่พระโสดาบันขึ้นมาจะเห็นกฎสัจจะความจริงหนึ่งเดียวนี้เหมือนกันอย่างเช่นการบรรลุธรรมเนี่ยต้องเกิดปรากฏการณ์ของจิตรวมนะซึ่งก็คืออริยมรรคสมังคีนั่นเอง อริยมรรคมีองค์8ประการรวมเป็นหนึ่งในหนึ่งขณะจิตในสัมมาสมาธิเกิดมรรคจิตขึ้นนะหน้าที่ของมรรคจิตก็คือละประหารกิเลสสังโยชน์นั่นแหละ หลังจากนั้นก็จะเกิดนะ ผลจิตตามมาทันทีเลยนะผลจิตก็คือจิตที่เสวยวิมุตติสุขตามส่วน ที่ละประหารกิเลสสังโยชน์ในส่วนนั้นๆได้อย่างเช่นผู้ที่บรรลุโสดาบันเนี่ยนะครับก็จะเกิดปรากฏการณ์อริยมรรคสมังคีขึ้นครั้งแรก นะครับก็จะเกิดโสดาปัตติมรรคจิตละประหารกิเลสสังโยชน์3ประการพร้อมกันเลยคือละสักกายทิฏฐิ ละวิจิกิจฉาแล้วก็ละศีลและปรามาสเมื่อละสังโยชน์3ประการหาย สิ้นไปแล้วใช่ไหมก็จะเกิดโสดาปัตติผลจิตตามมาทันทีเลยไม่เว้นวรรคนะครับติดกันเลยโสดาปัตติมรรคจิตเกิดขึ้นโสดาปัตติผลจิตเกิดขึ้นตามกันมาเลยนะก็เรียกว่าติดกันมาเลย นี่คือกฎอริยสัจธรรมนะการเกิดปรากฏการณ์อริยมรรคสมังคี ซึ่งมีการอธิบายไว้ชัดเจนนะครับในพุทธพจน์พุทธวจนะว่าพระอริยบุคคลเนี่ยเป็นผู้มีอริยจิต นะเป็นผู้ที่เป็นอริยมรรคสมังคีก็คือความหมายในนัยยะตรงนี้ ซึ่งก็เข้าใจว่าในการสมัยต่อมาเนี่ยนะครับก็มีคนที่นำพุทธพจน์พุทธวจนะเนี่ยมาแปลความตีความขยายความถึงการ บรรลุธรรมนะถึงการที่เรียกว่าไปถึงความเป็นอริยบุคคลเนี่ยผิดพลาดคลาดเคลื่อนไปทำให้มีพระเถระในการก่อนซึ่งเป็นพระอริยสงฆ์เนี่ย ต้องมาอธิบายเพิ่มเติมนะครับถึง การบรรลุธรรมผิดๆนะการนำพุทธพจน์พุทธวจนะที่ไปแปลความตีความขยายความผิดๆเนี่ย มาอธิบายให้ถูกต้องนะจึงมีคำอธิบายเพิ่มเติมในเรื่องของโสรถญาณญาณ16นะว่าการที่จะไปบรรลุธรรมได้ดวงตาเห็นธรรมเนี่ยนะผู้นั้นจะต้องผ่านเขาเรียกว่าญาณ16นะก็คือการเจริญสติปัฏฐาน4นี่แหละการดูนะ กายเวทนาจิตธรรมนะด้วยความมีสตินะเห็นความเป็นไตรลักษณ์นี่แหละเมื่อดูไปเรื่อยๆจิตก็เกิดการพัฒนานะวิวัฒน์นะจนกระทั่งไปถึงญาณที่11นะสังขารุเบกขาญาณญาณที่12นะครับอนุโลมญาณญาณที่13โคตรภูญาณญาณที่14นะครับมรรคญาณญาณที่15ผลญาณญาณที่16ปฏิเวคญาณเนี่ย พระเถระผู้เป็นพระอริยสงฆ์เนี่ยนะจึง นะนำคำอธิบายเนี่ยเรียกว่าอรรถกถา นะมาบรรจุไว้ในพระไตรปิฎก แต่ท่านไม่ได้ไปลดทอนนะถึงพุทธพจน์พุทธวจนะนะแต่นำไปประกอบซึ่งถ้าคนที่ไปถึงจริงๆ นะในเรื่องของการบรรลุธรรมนะเป็นพระโสดาบันเนี่ยก็จะเห็นว่าผู้ที่ประพฤติปฏิบัติธรรมเนี่ย นะ จะไปถึงนะครับการบรรลุธรรมเนี่ยจะต้องผ่านโสรถญาณญาณ16ซึ่งก็จะไปสอดคล้องกับในพระอภิธรรมในส่วนของโลกุตตรจิต8ก็คือโสดาปัตติมรรคจิตโสดาปัตติผลจิต แล้วก็จะไปสอดคล้องกับคำที่เป็นพุทธพจน์พุทธวจนะดั้งเดิมที่พระเจ้าได้แสดงธรรมไว้ว่า พระอริยบุคคลนะตั้งแต่นะครับพระโสดาปัตติมรรคบุคคลเนี่ยซึ่งพระองค์เนี่ยเรียกว่าเป็นผู้ที่เป็นอริยมรรคสมังคีชั้นต้น ซึ่งมีการกล่าวไว้ในพระไตรปิฎกนะในส่วนของพระสุตตันตปิฎกนะที่ชื่อว่า จุลโคปาลสูตรไปหาดูได้ แล้วพระองค์ก็ยังแสดงไว้ในหลายจุดนะถึงอริยบุคคลว่าเป็นผู้มีอริยจิต นะเป็นผู้ที่เป็นอริยมรรคสมังคีซึ่งสอนให้เห็นว่าผู้ที่เป็นพระอริยบุคคลเนี่ยจะเกิดปรากฏการณ์อริยมรรคสมังคีซึ่งเป็นไปตามโลกุตระจิต8และสอดคล้องกับที่อรรถกถาซึ่งพระเถระผู้เป็นพระอริยสงฆ์ได้อธิบายไว้ชัดเจน ทุกอย่างสอดคล้องลงตัวกัน 100% ไม่มีอะไรขัดแย้งขัดง้างกันเลยตามกลุ่มที่อ้าง นะตามกลุ่มที่อ้างว่า เนี่ยคำสอนในพุทธพจน์พุทธวจนะเนี่ยนะ ไปขัดแย้งขัดง้างกับพระพิธรรมนะไปขัดแย้งขัดง้างนะกับอรรถกถาในส่วนของโสรสญาณญาณ16เนี่ย ซึ่งการกล่าวอ้างแบบนั้นเนี่ยแปลว่ากลุ่มนะที่กล่าวอ้างแบบเนี้ย ไม่เคยเห็นอริยมรรคสมังคีไม่เคยเห็นโสรสญาณญาณ16ไปไม่ถึง เมื่อไปไม่ถึงทำไม่ถึงนะแต่ว่านำพุทธพจน์พุทธวจนะเนี่ยมาแปลความตีความขยายความถึงการบรรลุธรรมนะการเป็นโสดาปัตติมรรคบุคคลนะละประหารกิเลสสังโยชน์เพียงแค่ข้อเดียวคือสักกายทิฏฐิ มันขัดแย้งกับกฎสัจจะความจริงในอริยสัจธรรม นะซึ่งลักษณะแบบนี้ นะก็ถึงบอกไงว่าเป็นอันตราย คือถ้าเรานึกถึงนะโครงสร้างที่ผมบอกแล้วนะเรามีเสามีคาน มีประตูนะมีหลังคาซึ่งเป็นโลหะเป็นเหล็ก เราชื่อว่าพุทธ นะไอโครงสร้างอาคารแบบนี้เราชื่อว่าพุทธ แต่ดันคนที่ชื่อว่าพุทธเนี่ยนำพุทธพจน์พุทธวจนะนะครับมากล่าว บิดเบือน นะการกล่าวตู่พระพุทธเจ้า แล้วก็มาทำการใส่ความนะกล่าวว่าพระเถระ นะผู้เป็นพระอริยสงฆ์เนี่ย นะผู้เป็นสาวกนะ ว่าหลวงปู่หลวงตาหลวงพ่อเหล่านี้สอนผิด สอนธรรมที่ไม่มีบัญญัตินะในพุทธพจน์พุทธนะ ทั้งที่หลวงปู่หลวงตาหลวงพ่อเนี่ยสอนเนื้อหา ถูกต้องสอดคล้องกับกฎสัจจะความจริงในอริยสัจธรรม นะครับ สอนถูกต้องนะตรงในเรื่องของมรรคผลนิพพานนะแต่ว่ากลุ่มบุคคลเหล่านี้มากล่าวว่าอย่าฟังคำหลวงปู่หลวงตาหลวงพ่อเหล่านี้สอนผิด อย่างเช่นพุทโธนะไม่มีบัญญัตินะอยู่ในพุทธพจน์พุทธนะนะให้ฟังคำตถาคตเท่านั้นนะแต่ว่าแต่บุคคลเหล่านี้นำคำตถาคตเนี่ยมาแปลความนะตีความบิดเบือนไป สิ่งเหล่านี้ผมเรียกว่าสนิมเนื้อในท่านนึกว่ามาโครงสร้างเหล็ก นะซึ่ง ขึ้นชื่อว่าพุทธบริษัทนะควรจะรักษาให้โครงสร้างนี้แข็งแรงเพื่อจะทนต่อแดดลมฝนพายุใช่ไหม แต่กลับกลายเป็นว่านำพุทธพจน์พุทธวจนะดั้งเดิมเนี่ยซึ่งเป็นของแท้เนี่ยนะ ซึ่งพระเถระผู้เป็นพระอริยสงฆ์ก็เคารพแหละเคารพในพุทธพจน์พุทธวจนะนะไม่ได้แตกต่างนะจากที่อ้างเลย แต่ว่าพระเถระผู้เป็นพระสงฆ์เนี่ยต้องมีคำอธิบายเพิ่มเติมเพราะว่าในครั้งกาลก่อนมันมีบุคคลนะที่มาบิดเบือนพุทธพจน์วจนะแล้วก็มาแปลความพวกนี้ผิดพลาดทำให้นะพระเถระนะครับท่านต้องมา เขียนอรรถกถาเพิ่มอธิบาย เพื่อปกป้องนะไม่ให้สนิมเนื้อในเหล่านี้ตั้งแต่ครั้งอดีตกาลเราเนี่ยมันกัดเซาะทำลายโครงสร้างเหล็กเนี่ยทำลายเสาทำลายคานนะทำลายประตูทำลายหลังคาให้มันมีรูรั่วนะแต่ว่าพอมาถึงกาลสมัยนี้เห็นไหมมันก็มีบุคคลนะที่ทำซ้ำอีกแล้ว นะที่มาอ้างพุทธพจน์พุทธวจนะนำพุทธพจน์พุทธวจนะมาแปลความตีความขยายความผิดพลาดคลาดเคลื่อนไปจากกฎสัจจะความจริงในอริยสัจธรรม แล้วพอกลุ่มตนเองนะปฏิบัติไปไม่เคยเห็นอริยมรรคสมังคีนะไม่เคยเห็นเรื่องของโสดาปัตติมรรคจิตไม่เคยเห็นโสดาปัตติผลจิตไม่เคยเห็นโลกุตตรจิต8ไม่เคยเห็นโสรสญาณญาณ16ก็ตัดทิ้งเสีย ตัดทิ้งและนำพุทธพจน์พุทธนะมาแปลความตีความขยายความตามอัตโนมัติของตนเองตามความเห็นตนเอง นะแล้วสุดท้ายก็อยากไปลบล้างพระไตรปิฎกนะโดยการไปตัด นะครับพระอภิธรรมไปตัดอรรถกถาโดยอ้างว่าไม่ใช่พุทธพจน์ไม่ใช่พุทธวจนะ เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นกิเลสมันเก่งกิเลสมันก็จะสอนนะพุทธบริษัทเนี่ยนะที่ปฏิบัติไปเกิดความหลงขึ้นมาว่าตัวเองบรรลุธรรมตัวเองเป็นโสดาบันแล้วตัวเองรู้แล้ว จริงๆแล้วคือโสดา คือปุถุชนล้วนๆอยู่เลยนะเพราะว่าไม่เคยเห็นปรากฏการณ์ของกฎสัจจะความจริงซึ่งมีหนึ่งเดียวซึ่งพระอริยบุคคลเนี่ยเห็นอย่างเดียวกัน นะเพราะฉะนั้นก็เกิดกลายเป็นโสดาขึ้น มันโสดาเหล่านี้แหละ นะอริยบุคคลปลอมเหล่านี้แหละก็จะกลายเป็นสนิมเนื้อในที่ค่อยๆกัดกร่อนพุทธศาสนาเถรวาท มันพุทธศาสนาเถรวาทเราฟังคำพระเถระพระเถระนะเคารพในพระพุทธเจ้า นะครับนำพุทธพจน์พุทธวจนะมา เล่าสอนพูดสอนในภาษาชาวบ้านที่เข้าใจง่าย เพื่อให้ชาวบ้านนะครับที่เรียกว่าไม่มีโอกาสศึกษาบาลีไม่มีโอกาสศึกษานะคำพุทธพจน์พุทธนะนะดั้งเดิมที่เป็นคำยากๆเนี่ยได้เข้าใจง่ายขึ้น โดยเนื้อหาที่พระเถระผู้เป็นพระอริยสงฆ์เนี่ยนะครับมาสอนบางทีมีคำกุศโลบายอย่างเช่นการภาวนาพุทโธเพื่อเป็นการทำสมถะสำหรับผู้ที่ทำสติปัฏฐาน4ไม่ได้นะเนื่องจากฟุ้งซ่านจัดนะจำเป็นต้องใช้กุศโลบายในการนะเจริญพุทโธนะเพื่อให้ จิตมันสงบลงก่อนนะเปรียบเสมือนว่าไอ้วัวบ้าเนี่ยนะก็คือไอ้จิตที่ประกอบด้วยความฟุ้งซ่านเนี่ยวิ่งไม่หยุดต้องเอาเสาพุทโธเนี่ยปักนะเพื่อให้วัวบ้าเนี่ยมันหยุดบ้าคลั่งนะพอวัวบ้ามันหยุดบ้าคลั่งเนี่ยมันเริ่มสงบลงนะด้วยคำบริกรรมพุทโธเนี่ยเราถึงเริ่มเจริญสติปัฏฐาน4ได้ เจริญสติปัฏฐาน4บนฐานของสมาธิเราก็เรียกว่าสมถะนำวิปัสสนาและอย่างนี้เราจะไปกล่าวร้ายใส่ความนะพระเถระผู้เป็นพระอริยสงฆ์ว่าสอนผิดได้อย่างไร ก็บอกว่าคนที่พูดเนี่ยไม่รู้ไม่เข้าใจนะไม่รู้ไม่เข้าใจว่า พุทธเถรวาทเนี่ยนะแปลว่าเราฟังคำพระเถระแต่พระเถระมีความเคารพในพระพุทธเจ้านะเคารพในพระสัทธรรมแท้นะเคารพในพุทธพจน์พุทธวจนะไม่ได้เป็นไปตามคำกล่าวร้ายกล่าวหานะของบุคคลเหล่านี้ ซึ่งบุคคลเหล่านี้แหละครับนะซึ่งผมบอกว่าจะทำลายศาสนา นะค่อยๆบ่นทำลายศาสนาไปเรื่อยๆ มันคล้ายๆกับสนิมเนื้อใน ที่ค่อยๆกัดกร่อนพุทธศาสนาเถรวาทนะโดยอ้างพุทธพจน์นะให้ฟังคำตถาคต แต่ว่ากัดเซาะทำลายนะครับ พุทธเถรวาทนะโดยการทำลายความน่าเชื่อถือของพระเถระผู้เป็นพระอริยสงฆ์ก่อนเป็นการแยกพระไตร นะครับนะ แยกพระอริยสงฆ์นะออกจากพระไตรนั่นเองนะว่าต้องระมัดระวังนะอันนี้เราสู่กันฟัง ซึ่งสิ่งที่ผมพูดไปทั้งหมดเนี่ยนะครับเพราะว่าผมได้ยินได้ฟังนะครับคำปรารภของสมเด็จพระสังฆราชว่ายุคการสมัยนี้มีผู้ที่สอนบิดเบือนพระไตรปิฎก นะกล่าวตู่พุทธพจน์พุทธวจนะสอนไม่ตรงนะครับพุทธพจน์พุทธวจนะดั้งเดิมกล่าวตู่พระพุทธเจ้า แล้วก็ไป บิดเบือนพระไตรปิฎกนะครับมีการไปลบล้างพระพิธรรมไปลบล้างอรรถกถา นะลักษณะต่างๆแบบนี้ซึ่งสมเด็จพระสังฆราชบอกว่าชาวพุทธทุกคนนะซึ่งเป็นพุทธสาวกเป็นพุทธบริษัทเนี่ย ต้องช่วยกันสอดส่องดูแลและห้ามปรามและเตือนนะกลุ่มบุคคลเหล่านี้ นะว่าอย่าทำ เพราะการทำแบบนี้ท่านทราบไหมว่ามันเป็นบาป การกล่าวตู่พระพุทธเจ้านะครับการทำการใส่ความนะพระอริยสงฆ์สาวกเนี่ย เป็นการทำอริยุปวาทนะ การทำอริยุปวาทคือห้ามมรรคผลนิพพานแต่ว่ากลุ่มบุคคลเหล่านี้จะรู้หรือไม่ก็ตามเนี่ย นะแต่โมหะความหลงที่ทำไปเนี่ยมันจะก่อวิบากมันคล้ายๆกับเมฆหมอกที่บดบังจิต ไม่สามารถให้จิตเนี่ยสามารถรู้นะกฎสัจจะความจริงนี้ได้ นะก็คืออริยสัจธรรมนะครับโลกุตธรรมมรรคสี่ผลสี่นิพพานนั่นเองแล้วสุดท้ายเนี่ยท่านปรารถนาจะได้ดวงตาเห็นธรรมปรารถนาจะกำเนิด จะปิดกำเนิดอบายนะจะเกิดในสุคติเท่านั้นเนี่ยมันกลับตรงกันข้ามเลยนะว่ากิเลสเนี่ยมันเก่งมันก็หลอกล่อให้ท่านเนี่ยติดกับดัก สุดท้ายคนที่ทำแบบนี้มันจะวนเวียน นะอยู่ในการ เขาเรียกอะไรอ่ะมันจะไปอบายเอาอะนะที่น่ากลัวเป็นแบบนี้เพราะมันจะห้ามมรรคผลนิพพานนะ ผมถึงบอกไงครับว่าสมเด็จพระสังฆราชจึงเตือนว่ามีบุคคลที่ทำเช่นนี้แหละซึ่งไม่ใช่คนนอกศาสนานะเป็นคนในพุทธศาสนาเอง มีบุคคลที่ทำเช่นนี้แหละนะท่านจึงเตือนว่าเป็นการบ่อนทำลายพุทธศาสนาอย่างร้ายแรงเข้าใจความหมายไหม เราเหมือนเรามีโครงสร้างเหล็กนะซึ่งได้ชื่อว่าเป็นพุทธศาสนามีโครงสร้างเหล็กมีเสา มี กำแพงมีคานมีหลังคามีหน้าต่างเลยเนี่ย แต่ว่าสนิมมันขึ้นก็คือคนพุทธเองเนี่ยนะที่อยู่ภายในศาสนาเองเนี่ยนะเป็นเสมือนสนิมเนื้อในอ่ะมันทำให้อ่อนแอลงเรื่อยๆซึ่งสุดท้ายเนี่ยนะ ความที่เป็นสนิมเนื้อในเนี่ยที่อ่อนแอลงเรื่อยๆมันก็กัดกร่อนไปเรื่อยๆเรื่อยๆสุดท้ายโครงสร้างมันคอลแลปส์หรือล่มสลาย พังลงมาได้นั่นเองนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจึงต้องช่วยกันรักษา นะคำว่าพุทธเถรวาทแปลว่าเราฟังคำพระเถระพระเถระที่สอนสอดคล้องตรงกับพุทธพจน์พุทธนะแต่ไม่จำเป็นต้องคำเป๊ะๆสอนสอดคล้องตรงกับนะครับคำพระพุทธเจ้าไม่กล่าวตู่พระพุทธเจ้านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพุทธเถรวาทชื่อว่าพุทธเถรวาทเพราะว่าพระเถระสืบต่อกันมาหลังพุทธเจ้าปรินิพพานนับตั้งแต่พุทธพจน์พุทธนะนะครับแล้วก็เมื่อมีจุดไหนที่เป็นจุดอ่อน นะครับในโครงสร้างพุทธศาสนาเนี่ยพระเถระทั้งหลายในอดีตกาลเนี่ยนะท่านก็มีการระบุเพิ่มเติมอย่างเช่นอรรถกถา นะเพื่อจะปิดจุดโหว่เหล่านั้นซึ่งมีคนกล่าวตู่พุทธพจน์พุทธนะมาแล้วในครั้งอดีต นะครับเพื่อจะไม่ให้ศาสนานี้ถูกกัดกร่อนลงไป แต่ก็มีคนที่พยายามจะไปตีความนะว่าพระเถระเหล่านี้เนี่ยนะไม่ทำตามคำสอนพุทธเจ้านะไม่เคารพพุทธพจน์พุทธนะซึ่งก็เป็นการกล่าวร้ายพระเถระผู้เป็นพระอริยสงฆ์ก็เป็นการทำอริยุปวาทน่ากลัวนะเพราะฉะนั้นเนี่ย มาเตือนสติกันนะว่าสิ่งที่ผมทำอยู่คือทำหน้าที่นะของความเป็นพุทธสาวกพุทธบริษัทนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ